โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงสนามมวยนะทุกคน เพราะว่าอยากลงสนามมวยนะทุกคน แล้วก็ทำการลงสนามมวยเลยนะทุกคน
ไม่ได้นะคะหนูมู เขาจะกินตับหนูเลยนะ
หรือจะลงนั่นดี งั้นเราไปลงนั่นดีกว่าเลข7นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงเลข7กันดีกว่านะทุกคน นี่เลข7ตรงนี้นะทุกคน คนเยอะจุดๆเลยนะทุกคน คนเยอะมากๆเลยนะทุกคน เราก็ต้องระวังด้วยนะทุกคน
จะเข้าเลขเจ็ดไหม
เข้านะ เข้าเข้าเข้า เข้าเลยนะทุกคน ว้าว เราก็ต้องยิงกล่องของขวัญนี่ให้แตก โอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ป้องเป้งตาย เราก็ต้อง ยิงคนนะทุกคน แล้วก็ยิงของขวัญด้วยนะทุกคน เอ้ย เราก็เก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคน โอ้ยไอ้นี่ติดบั๊กเหรอ ติดค้างเหรอ เอ้ยทุกคน ดูอีกแล้ว ไอเนี่ยติดค้างเหรอ เอ้า ไอ้ข้างหลังยิงนะทุกคน นี่ไอ้ติดค้างอีกแล้ว เอ้ยเอ้ย มาดีมาดี โอ้ได้2,700แล้วทุกคน เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปแลกของกันแล้วนะทุกคน เราก็ทำการแลกของ มันก็จะพาเราไปแลกของนะทุกคน
เอ๊ะเจอแล้ว
อาจจะมีเสียงน้องเรานะทุกคน
เอ
เราก็จะไปกันเลยนะทุกคน
อ
ไปกันเลยนะทุกคน
อะไรเนี่ยน้องผิวแล้วอ่ะ
เราจะซื้ อปืนนี้นะทุกคน
พี่ฮีทน้องผิวแล้ว น้องผิวแล้วพี่ฮีท
โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ซื้อเสร็จเลยก็แล้วกัน